สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ที่หนึ่งไร่นี่ปลูกยางได้กี่ต้นนะครับ ผมจะพามาดูนะครับเผื่อใครที่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมจะพามาดูในสวนจริงๆเลยนะครับ ว่าหนึ่งไร่นี่ มีกี่ต้นนะครับ ถ้าเราปลูกที่ระยะ หกเมตรนะครับนี่ครับ หกเมตรตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ระหว่างต้นนี้สามเมตรนะครับ ก็คำนวณง่ายๆครับที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งไร่เนี่ยจะมีพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ ให้เราเอาระยะ นี่นะครับ ระหว่างร่อง หกเมตรคูณด้วยระยะช่องตรงนี้นะครับ แล้วระหว่างต้นนะครับก็คือสามเมตรนะครับคูณก็คือมันจะได้สิบแปด ตารางเมตรนะครับให้เราเอาไปหาร หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มันจะตกในหนึ่งไร่นี่จะมีอยู่ประมาณ แปดสิบแปด เศษๆอาจจะปัดได้ถึงแปดสิบเก้าต้นครับตีไปว่าเลขกลมๆก็ มีแปดสิบแปดต้นนะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูของจริงนะครับว่าไอ้แปดสิบแปดต้นนี่มันประมาณไหนนะครับ ก็ อันนี้ยางหนึ่งแถวนี่มีอยู่ยี่สิบต้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่แถวกว่านะครับดูง่ายๆนะครับดูจากของจริง นี่ครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็แถวที่สี่ก็ประมาณแถวๆตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าไอ้ยางหนึ่งไร่นี่มันประมาณไหนนะครับ นี่ครับ แถวที่หนึ่ง ยี่สิบต้นนะครับสอง ยี่สิบต้น แถวที่สาม ยี่สิบต้นแล้วก็สี่ อีกยี่สิบต้นแล้วก็ อีกประมาณแปดต้นก็ พอจะเห็นภาพกันนะครับว่าหนึ่งไร่ประมาณนี้นะครับ ถ้าคำนวณง่ายๆแปดสิบแปดต้นต้นหนึ่งต้นให้ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลต่อต้นนะครับ ก็การขายหนึ่งครั้งก็อยู่ประมาณ แปดสิบแปดกิโลบวกลบนะครับ โดยประมาณนะครับอันนี้เป็นการคำนวณ ตามหน้ากระดาษนะครับ ส่วนการเก็บจริงก็อาจจะมีบางถ้วยได้เยอะมากบางถ้วยได้น้อยนะครับ สลับไปสลับกันไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับแถวที่หนึ่งนะครับ สอง และแถวที่สามนะครับ ถ้าให้ง่ายสุดก็ปลูกปลูกไปเลยครับแถวละยี่สิบสองต้นครับ สี่แถวก็มีทั้งหมด หนึ่งไร่พอดีนะครับนี่ครับแถวที่หนึ่ง สอง สามและสี่ที่ผมพาดูเมื่อกี้นะครับ ก็หนึ่งไร่ก็ถ้า เป็นน้ำหนักก็อยู่ประมาณ ถ้าคำนวณง่ายๆ ผมตีไปหนึ่งร้อยกิโลเลยครับ ในหนึ่งไร่ผลิต ยางออกมาได้หนึ่งร้อยกิโลทุกสิบวันนะครับ ก็ตกประมาณสะเงินขายต่อครั้งก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ